สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึง เรื่องคดีของน้องชมพู่ และล่าสุดนั้น ทางทนายเดชาก็ได้ออกมาไลฟ์สด ผ่านทางช่อง ทนายเดชาก็ได้พูดถึงว่า ทางทนายเดชา ก็ได้ฟังจากคุณอัจฉริยะมา ได้บอกว่าคดีของน้องชมพู่ ก็ใกล้จะจบแล้ว ไม่เกินเดือนมิถุนายนนี้ ก็จะได้รู้ว่าใครเป็นคนทำร้ายน้องชมพู่ ทนายเดชาก็ได้บอกว่าวันนี้ได้พูดคุย กับคุณอัจฉริยะมา ซึ่งคุณอัจฉริยะก็เป็นเพื่อนกับทนายเดชา อัจฉริยะบอกว่าเร็วๆนี้จะได้มีข่าวดี พี่น้องประชาชนจะไม่ผิดหวัง เร็วๆนี้ จะได้มีข่าวดีเกี่ยวกับการจับผู้กระทำผิด เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ คุณอัจฉริยะบอกว่า ไม่ผิดหวัง ในการที่เรารอคอยกัน คนที่ฆ่าน้องชมพู่ก็เป็นคนที่ สังคมให้ความสนใจ จากคุณอัจฉริยะเขาว่าอย่างนั้นนะ เขาบอกว่าแนวโน้มน่าจะเป็นคนคนนั้น คนที่สังคมให้ความสนใจ อาจจะมีโอกาสได้รับหมายจับ ก็รอดูกันต่อไปว่า บุคคลคนนั้นคือใคร อัจฉริยะเขาว่าอย่างนั้นนะกับคดีน้องชมพู่ ก็ต้องรอดูนะคะว่าใครจะเป็นคนร้าย และใครที่จะเป็นทนายให้คนร้าย ว่าคนร้ายคดีบ้านกกอกนั้นจะเป็นใคร จะใช่คนที่ในสังคมให้ความสนใจหรือไม่ แต่คุณอัจฉริยะวันนี้ ได้เล่า ให้กับ ทนายเดชาฟังว่า ก็น่าจะเป็นคนคนนั้น แต่ผมไม่รู้ว่าคนไหนนะที่บ้านกกอก ต้องเป็นคนร้ายคนหนึ่งนะ ที่บ้านกกอก คุณอัจฉริยะบอกแล้ว ว่าต้องเป็นบุคคลคนนั้น คนร้ายคนนี้ก็จะมีทนายอยู่คนหนึ่งบางคนก็เรียกว่าทนายสายโจรบ้างอะไรบ้าง ซึ่งไม่รู้ว่าใครนะทนายสายโจร คนร้ายหรือผู้กระทำผิด มักจะเลือกทนาย ที่มีประวัติในการกระทำความผิด หรือเลือกทนายที่มีประวัติในการถูกออกหมายจับ ก็แปลกนะ ทนายความมากมาย เสือกเลือกคนที่มันมีหมายจับ นี่ก็ดูแปลกๆนะ หรืออาจจะเป็นผู้ที่ศีลเสมอกัน ส่วนคนร้ายในคดีบ้านกกอกจะเป็นใคร คุณอัจฉริยะบอกว่าอีกไม่นาน ก็รอดูนะครับว่า ใครจะเป็นคนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่ และใครที่จะเป็นทนาย ให้กับคนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่ แต่ทนายเดชาก็เชื่อว่า คนร้ายก็ต้องเลือก คนที่มีประวัติ ในการกระทำความผิด ทนายที่มีประวัติในการที่ศาลออกหมายจับ ผมเชื่อได้ว่า คงไม่เลือกทนายที่ใสสะอาด ถ้านายใจซื่อมือสะอาด ก็คงไปทำงานให้กับพวก คนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่ไม่ได้ แต่ผมพูดออกมานี่ไม่ได้หมายความถึงใครนะครับ ผมทราบจากคุณอัจฉริยะมา มีเงินก็จ้างได้ เดี๋ยวนี้มีทนายสายโจรเยอะ แต่ทนายสายโจรส่วนใหญ่เขาก็จะทำเอกสารปลอม ก็น่ากลัวนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันทำได้ทุกอย่าง จับผิดเป็นถูก จับถูกเป็นผิดได้ ส่วนจะเป็นทนายคนไหน ก็ต้องรอติดตามดู แต่คุณอัจฉริยะบอกว่าไม่ผิดหวัง เราลองไปฟังคลิปเสียงบางช่วงบางตอนของคุณทนายเดชากันนะคะ
งงกับลุงพลคดีอะไรก็เห็นเงียบหมดแล้วคดีลุงพลก็น่าจะประมาณสิ้นเดือนหรือต้นเดือนก็จะรู้นะครับนะครับว่าใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่นะครับวันนี้ผมก็ได้คุยกับคุณอัจฉริยะเพื่อนผมนะคุณอัจฉริยะบอกว่าเร็วๆนี้จะมีข่าวดีแล้วก็พี่น้องประชาชนก็จะไม่ผิดหวังนะครับก็เร็วๆนี้ก็จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการนะจับกุมผู้กระทำความผิดที่เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่นะครับคุณอัจฉริยะบอกไม่ผิดหวังนะครับพี่นะที่รอคอยกันนะครับที่รอคอยกันนะครับว่าคนที่ฆ่าน้องชมพู่เนี่ยก็เป็นคนที่สังคมให้ความสนใจนะคุณอัจฉริยะเขาว่าอย่างนั้นนะนะครับเขาบอกว่าแนวโน้มน่าจะเป็นคนนั้นนะนะคนที่แบบสังคมให้ความสนใจนะว่าอาจจะมีโอกาสได้ได้ได้รับหมายจับนะครับก็ดูกันต่อไปว่าคนคนนั้นคือใครนะครับอัจฉริยะเขาว่าอย่างนั้นนะนะสำหรับคดีน้องชมพู่นะนะครับนะนะครับนะก็ต้องดูนะครับว่าใครจะคือคนร้ายและใครจะเป็นทนายของคนร้ายนะนะว่าคนร้ายคดีบ้านกกอกเนี่ยจะเป็นใครจะใช่เป็นคนที่สังคมให้ความสนใจหรือไม่แต่คุณอัจฉริยะวันนี้เล่าให้ผมฟังว่าก็น่าจะเป็นคนนั้นแต่ผมไม่รู้ว่าคนไหนนะที่บ้านกกอกต้องเป็นคนร้ายคนหนึ่งที่บ้านกกอกนะคุณอัจฉริยะบอกเป็นคนนั้นนะคนร้ายคนนี้ก็ จะมีทนายอยู่คนหนึ่งนะบางคนก็เรียกว่าทนายสายโจรบ้างอะไรบ้างซึ่งไม่รู้ว่าใครนะทนายสายโจรนะ นะ คนร้ายหรือผู้กระทำความผิดมักจะเลือกทนายความที่ มีประวัติในการกระทำความผิดมักมีหรือเลือกทนายที่มีประวัติในการถูกออกหมายจับ นะแปลกนะทนายความเยอะแยะมากมายไม่เลือกเลือกเฉพาะคนที่มันมีหมายจับ นะครับนะนี่ก็แปลกๆนะนะ นะครับอาจจะเป็นพวกศีลเสมอกันนะส่วนคนร้ายในคดีบ้านกกอกจะเป็นใครเนี่ยอัจฉริยะบอกไม่นานครับ นะ นะก็ดูนะครับว่าใครจะเป็นคนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่และใครจะเป็นทนายให้กับคนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่ เราจะได้เห็นนะครับ นะ นะครับแต่เชื่อนะครับคนร้ายก็ต้องเลือกทนายที่มีประวัติในการกระทำความผิด ทนายที่มีประวัติในการถูกศาลออกหมายจับ นะครับผมเชื่อนะครับก็คงจะไม่เลือกทนายใสสะอาดนะ ทนายใจซื่อมือสะอาดก็คงจะไปทำงานให้กับพวกคนร้ายคดีฆ่าน้องชมพู่ไม่ได้ผมผมคิดนะแต่ที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้หมายถึงใครนะ นะทราบจากคุณอัจฉริยะว่างั้นมานะครับนะมีเงินก็จ้างได้นะเดี๋ยวนี้มีทนายสายโจรเยอะใช่ไหมครับพี่น้องอ่ะจริงครับ นะแต่ทนายสายโจรพวกนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็จะทำเอกสารปลอม นะครับนะก็น่ากลัวนะครับพวกนี้มันทำได้ทุกอย่างอ่ะ จากผิดเป็นถูกจากถูกเป็นผิดอะไรต่างส่วนจะเป็นทนายคนไหนยังไงก็ติดตามดูแต่ว่าคุณอัจฉริยะบอกไม่ผิดหวังนะถามมาก็ตอบไป แชร์แล้วครับอาจารย์ขอบคุณครับ ไป คดีน้องชมพู่ไปถึงไหนแล้วครับอาจารย์ก็ล่าสุดเห็นได้ข่าวมานะครับสิ้นเดือนนี้ หรือต้นเดือนหน้าก็อาจจะมีข่าวดีอาจจะมีการ จับคนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่หรือไม่อย่างไรแต่เขาบอกว่า อาจจะมีแนวโน้มเป็นอย่างนั้นข่าวลือนะ นะข่าวลือที่ผมได้ทราบมาก็เขาน่าจะมีการจับกุมส่วนจะกลับจับกุมใครก็ไม่รู้ ใครจะเป็นโจรที่ฆ่าน้องชมพู่ก็ไม่รู้แต่ว่าหลายๆคนเขาบอกว่าก็เป็นคนที่ประชาชนสงสัย นะครับ นะคนที่ประชาชนสงสัยก็จะมี นะ นะทนายความ นะสายโจรมาเป็นที่ปรึกษาหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ทนายความสายโจรคนนั้นจะเป็นใครก็ยังยังไม่รู้ นะแต่ส่วนใหญ่โจรก็จะเลือกทนายที่ นะเคยมีคดีความ ทนายที่ ชอบวิ่งเต้นอะไรเนี่ยส่วนใหญ่โจรจะชอบอย่างนั้นเอาทนายที่มีผลงานในการวิ่งเต้น จนเป็นข่าวข่าวดัง หรือไม่ก็เลือกทนายความที่เคยทำเอกสารปลอมเอกสารเท็จนำสืบเท็จหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็อยากจะฝากนะ วายร้ายบ้านกกอกที่จะโดนจับเร็วๆนี้ ซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้ นะ นะวายร้ายบ้านกกอกที่โดนจะโดนข้อหาฆ่าน้องชมพู่เนี่ยจะถูกจับเร็วๆนี้ น่าจะหาทนาย ทนายความที่มีจรรยาบรรณนะครับอย่าไปหาทนายความที่มีประวัติโดนศาลออกหมายจับคดีปลอมเอกสาร นะคดีเบิกความเท็จคดีนำสืบเท็จ นะคนพวกนี้เป็นทนายที่ไม่มีจรรยาบรรณนะครับ นะถ้าเป็นทนายความแล้วโดนศาลออกหมายจับเนี่ยทำพยานหลักฐานเท็จเนี่ยโอ้โหไม่ไหวแล้วครับ วันหนึ่งเนี่ยก็ถูกจับได้ถูกจับได้ก็ติดคุกก็หมดอาชีพ หรือทนายที่ทำตัวเป็นคนกลางวิ่งรับสินบน วิ่งเต้นอัยการรับเงินไปเคลียร์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวายร้ายบ้านกกอกเนี่ยซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครเนี่ย ถ้าจะจ้างทนายเนี่ยอย่าไปจ้างทนายที่มีพฤติกรรมคล้ายคลึงกับโจรซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้อะนะ ทนายความบางคนบางท่านที่มีพฤติกรรมคล้ายโจรมีไม่กี่คนนะครับ นะก็บอกวายร้ายบ้านกกอกที่กำลังจะโดนจับ นะซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้แต่ว่าผมคุยกับคุณอัจฉริยะ คุยกันทุกวัน คุณอัจฉริยะบอกวายร้ายบ้านกกอกก็ นะถ้าวันหน้าโดนจับแล้วพี่น้องประชาชนไม่ผิดหวังอัจฉริยะเขาบอกนะ วันหนึ่งคนคนนั้นต้องรับกรรมซึ่งไม่รู้คนคนไหน นะครับนะวายร้ายบ้านกกอกเนี่ยที่ปรึกษาเนี่ยให้เลือกทนายความที่มีจรรยาบรรณหน่อยทนายที่มีประวัติโดนออกหมายจับคดียาเสพติดคดีปลอมเอกสารนำสืบเท็จพวกนี้อย่าไปเอาครับคือคนพวกนี้มันก็ใช้แต่เรื่องอะไรเอกสารปลอม ทำผิดให้เป็นถูกนะทำพยานหลักฐานปลอมช่วยเหลือลูกความทุกอย่างไม่ว่าจะชั่วจะเลวแค่ไหนก็จะชั่ว นะทำทุกอย่าง เนี่ยเราอย่าไปเลือกนักกฎหมายประเภทนี้ ก่อนจะว่าจ้างนะครับใครก็แล้วแต่จะจ้างทนายเนี่ยทั้งประเทศไทยเนี่ยลองเข้าไปใน Google ลองเข้าไปใน อ่าเขาเรียกอะไรวะ ใน YouTube ที่ว่า ทนายที่เราจะจ้างว่าความมีจรรยาบรรณไหม มีคดีพวกทำเอกสารเท็จไหม เบิกความเท็จไหมรับจ้างวิ่งเต้นล้มคดีป่ะถ้ามีประวัติแบบนั้นเราอย่าไปจ้างเพราะอะไรว่าวันหนึ่งเนี่ยศาลก็จับได้โทษก็หนัก ศาลชั้นต้นอาจจะชนะคดีพอศาลอุทธรณ์ก็จำคุกตลอดชีวิตประหารชีวิตมันก็เสร็จแล้วก็เป็นไง เงินค่าทนายก็เสียค่าวิ่งเต้นก็เสียไปสุดท้ายลูกความติดคุกต้องหนีออกไปต่างประเทศอะไรต่างๆเราลองไปดูใน Google ใน YouTube คนเหล่านี้ไม่ควร ไม่ควรประกอบวิชาชีพทนายนี่ฝากไว้ คดีน้องชมพู่ถ้าโดนจับได้จะติดคุกกี่ปีไม่ต้องดูข้อหาอะไรครับฆ่าคนตายก็ประหารชีวิต นะครับเราไม่รู้จะโดนข้อหาอะไรแต่ว่าผมได้คุยกับคุณอัจฉริยะเนี่ยเขาบอกว่า นะ วายร้ายบ้านกกอกเนี่ยน่าจะเป็นบุคคลซึ่งประชาชนกำลังให้ความสนใจอยู่ คนคนนั้นจะคือใครจุกรูก็รู้กันไป นะครับ